พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 17 เมษายน 2568 ช่วงเช้าค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ ถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 36-38 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อน โดยหลีกเลี่ยงการทำงาน หรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานาน รวมทั้งระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงไว้ด้วย ทั้งนี้สามารถติดตาม ข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน